ข้อความจากคนเก่า อัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณประจำวันนี้ เขาอยากจะสื่อสารอะไรมาที่คุณ ถ้าในกรณีที่คุณบอกว่ามีคนเก่าหลายคน เวลาที่คุณมาเจอคลิปวิดีโอนี้ คุณนึกถึงใครเป็นคนแรก ก็คือข้อความของเขาคนนั้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้คุณตั้งจิตนิ่งๆนะคะ นึกถึงหน้าเขาแล้วก็ชื่อเขา ขอให้ไพ่ช่วยตอบทีว่าเขาคนนั้นมีอะไรที่อยากจะสื่อสารมาที่คุณ เดี๋ยวนะชาขอสับไพ่ไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันนะ ข้อความใบแรก อืม ใบแรกขึ้นมาไพ่ดีมากเลยอะ ณชาสัมผัสได้ถึงพลังงานของการสำนึกผิด อยากจะมาขอโทษ อยากได้รับการให้อภัย เขารู้สึกผิดต่อคุณนะ แล้วตอนนี้เขาคิดได้แล้ว เขาอยากขอโทษคุณจริงๆ เขาอยากให้คุณให้อภัยเขา บางคนนี่คือแบบออกแนวแบบว่าอยากมาขอโอกาสกลับมาคืนดีกับคุณเลยนะ คือพลังงานของไพ่อะคุณจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันมีการยื่นมือมาขอโอกาส แล้วก็มีมือที่ได้รับโอกาสนะคะ มีการให้โอกาสกันเกิดขึ้น ก็คือสำนึกผิด อยากขอโทษคุณนะคะอ่ะ แล้วยังไงต่อ โอ้ ชัดเจนมาก ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ สองใบเนี่ยขึ้นมาเบิ้ลเลย energy แบบเหมือนกันมาก มีมือที่ยื่นไปขอโอกาส มีมือที่ยื่นมาให้โอกาส เขาสำนึกผิดจริงๆ และอยากมาขอโทษ นอกจากการขอโทษ ก็จะมีในเรื่องของการอยากได้รับโอกาสจากคุณ บางคนก็คือเขาอยากที่จะกลับมาขอโอกาสเพื่อจะกลับมาคืนดีมาคบกัน แต่บางคนก็คือเขาอาจจะมีเรื่องเดือดร้อน มีเรื่องติดขัดอะไร อยากจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะ เพราะว่าไพ่หกเหรียญนะมันก็เกี่ยวกับเรื่องการ support ช่วยเหลือ การให้ การแบ่งปัน คือไพ่สองใบเนี่ย พลังงานเขาจะคล้ายกันมาก เขามองว่าคุณเป็นคนดี เป็นคนจิตใจดี เป็นพ่อพระแม่พระ เป็นนักบุญ เป็นนักให้อภัยนะ เขาเชื่ออย่างนั้น เขามองว่าเราเป็นคนชอบช่วยเหลือ ชอบแบ่งปันน่ะ เพราะฉะนั้นมองว่าเขารู้จุดอ่อนของเรานะ จะใช้ความใจดีตรงนี้กลับมาขอโอกาสจากเรา ไอ้มาขอโอกาสคืนดีกันไม่เท่าไหร่หรอก แต่บางคนมาขอความช่วยเหลือเนี่ยสิ อันนี้เราก็ต้องเอ่อพิจารณาไปนะ อ่ะ แล้วยังไงต่อ โห คนคนนี้ความมั่นใจเขาอะให้ระดับ สิบ เต็ม สิบ คือเขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆ เขามั่นใจว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขา take action เข้าหาคุณน่ะ คุณจะใจอ่อน เขาเป็นคนที่มองว่าตัวเขามีเสน่ห์ ตัวเขามีดี ตัวเขาเป็นคนที่สามารถที่จะกำหนดทิศทาง ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ ออกแนวแบบมีความทิฐิอีโก้ มีความแอบแอบบ้าอำนาจนิดนึงอะเนาะคล้ายๆ narcissist นิดนึงอะ อาการของเขาจะอย่างนั้นนะคะ เจ้าเสน่ห์นะ แล้วก็มีพลังงานของความแตกต่างด้วยนะ อาจจะมีความแตกต่างกันด้วยเรื่องของอายุต่างต่างวัย ต่างชาติ ต่างเชื้อชาติ ต่างศาสนานะคะ หรือแตกต่างกันด้วยเรื่องของการเลี้ยงดูการเติบโต ทัศนคติความคิดเห็น มีพลังงานของคนที่อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่เดินทางบ่อยๆนะ ขับเคลื่อนเรื่องการเดินทางตลอด หรือเกี่ยวกับการเอ่อ เรียกได้ว่าเป็นงานที่เกี่ยวกับพวกเครื่องแบบอะนะ ทหารตำรวจอะไรพวกนี้นะ หรือบางทีก็คือเขาขับรถบ่อย หรือทำเกี่ยวกับขนส่ง transportation logistics อะไรพวกนี้นะคะ พลังงานคนไกล คนต่างชาติก็ได้ ที่รู้ๆคือมั่นใจ เจ้าเสน่ห์ ตัวเลือกเยอะ ทางเลือกเยอะ ขนาดว่าสำนึกผิดแล้วนะ แต่ก็ยังแอบมั่นหน้านะ ว่าถ้ามาขอโอกาสน่ะ คุณจะให้โอกาส ถ้ามาขอความช่วยเหลือ คุณก็จะให้ความช่วยเหลือ คือตอนนี้เขารู้แล้วว่าอะไรที่ดีที่สุด คุณเห็นไหมคะว่าตัวเลือกเขามีมากมาย แต่เนี่ย เขากำลังจะเลือกคุณ เพราะอะไร คุณเห็นสีขาวไหม สีขาวสว่างสดใสบริสุทธิ์ เป็นคนดี เป็นพ่อพระแม่พระ เป็นใจบุญ ชอบช่วยเหลือ ชอบแบ่งปัน เป็นคนดีมาก เขาจะมาเลือกคุณ นะ คนอื่นๆที่เขาเคยเลือกไปอ่ะ เหมือน เหมือนเขาได้รู้แล้วว่าสิ่งนั้นน่ะไม่ได้ดี เห็นไหมสีดำมาเลยเนี่ย สิ่งนั้นไม่ได้ดี เหมือนเขาทิ้งสิ่งดีๆไป นั่นก็คือคุณน่ะ ตอนนี้มาเห็นค่าคุณละนะ สีขาววิ้งมาเลย เป็นแบบ เป็นคนดีอ่ะ อ่ะ มา แล้วเขาอยากจะบอกอะไรอีกนะ อุ๊ย คือเขาอยากกลับมาจริงๆเนี่ย อยากกลับมา อยากมาสนิทสนม อยากมาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณน่ะ เขามีการแอบสืบแอบส่องนะ คือบางคนน่ะไปแอบสืบคุณทางช่องทางโซเชียลออนไลน์ หรือบางคนน่ะก็มีแอบสืบแอบเอ่อไปติดตามเรื่องชีวิตของคุณน่ะจากคนรอบข้างนะคะ แต่ทีนี้ไพ่ใบเนี้ยณชาว่าคนคนนี้เขามีความดื้อๆอ่ะ คือแอบมั่นใจมากเลยอ่ะ ว่ายังไงคุณต้องให้โอกาสเขาอ่ะนะคะ เออ มีความทิฐิมีความอีโก้ มีความดื้อ นิสัยเหมือนเด็กอ่ะนะ อ่ะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรอีก คือเขาเข้าใจแล้วอ่ะ ว่าช่วงเวลาที่มีคุณกับไม่มีคุณมันต่างกันยังไง ตอนแรกเขาก็คิดว่าเขาอยู่ได้ ไม่เป็นไรหรอก ชิล สบาย แต่พอห่างคุณไปนานๆน่ะ เขาถึงได้เข้าใจเลยว่าไม่มีคุณน่ะ มันมีข้อเสียหลายอย่าง บางคนก็คือเหงา นะ ไม่มีคนคอยคุยด้วย ไม่มีคนคอยให้คำแนะนำปรึกษา หรือบางทีขาดการ support ช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะ ประกอบกับบางคนนี่คือเขาอาจจะไปลองคุยกับคนอื่นๆแล้วอะ แล้วมันเห็นถึงความแตกต่างแล้วอะ เห็นถึงความแบบ เออ ขาวกับดำมันเป็นยังไง เออ สิ่งที่ดีกับสิ่งที่ไม่ดีมันเป็นยังไง มันชัดมาก มันก็เลยทำให้เขาเริ่มกลับมาคิดถึงคุณนั่นเองนะ แสดงว่าถ้าไปได้ดีแล้วอาจจะไม่ย้อนกลับมา น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า อ่ะ เขาอยากจะบอกอะไรอีก อุ๊ย อยากกลับมาขอโอกาสนะคะ พลังงานของการ action นะ การ take action กับไพ่โชคชะตาวนเวียนกลับมา move on เป็นวงกลม โชคชะตาคุณกับเขามันยังไม่จบ เนี่ยเห็นไหม เอ่อ เจ้ากรรมนายเวรคนโปรดของคุณเนี่ยกำลังจะกลับเข้ามา เขามาแน่นะคะ ภายใน เจ็ด วัน สิบ วันเนี่ย เจ็ด วัน สิบ วัน ถ้าบางกรณีช้าสุดนะคะ เจ็ดถึงสิบ สัปดาห์นะ คือแล้วแต่กรณีนะ แต่ละคนอ่ะ มันสถานการณ์มันไม่เท่ากัน ถ้ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คุณกับเขาจบกันไป เจ็ดถึงสิบ วัน ก็กลับมาเนี่ยนะคะ เนี่ยการ action แต่ถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะ อาจจะต้องมีระยะห่างนิดนึง ก็ เจ็ด สัปดาห์ถึง สิบ สัปดาห์ คนคนนี้จะมีการติดต่อกลับมา อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวนะชาเปิดให้ดีกว่านะ ว่าถ้ากลับมาแล้วอ่ะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะไปในทิศทางที่ดีไหม อ่ะ จะได้ตั้งรับกันถูกนะ ขอสามใบสิ ว้าย คารมดีด้วยนะคนเนี้ย อืม อืม อ่า สวยหล่อ คารมดี มีเสน่ห์แพรวๆ พูดจาดีมีหลักการนะ ชักแม่น้ำทั้งห้า ยกเหตุยกผลมา เออ บอกเลยนะคะ เขาอ่ะจะพูดจาโน้มน้าวชักแม่น้ำทั้งห้า ใช้ทั้งความแพรวๆ ความกลุ้มกลิ่ม ความน่ารัก ความมีเสน่ห์ ความเจ้าชู้ ความเจ้าเล่ห์ แล้วก็ความจริงจัง ความมีเหตุผล จนทำให้คุณน่ะใจอ่อนนะ โอกาสคุณใจอ่อนให้เขาอะสูงมาก แล้วกลับมาจะดีไหม อ่า สามถ้วยขึ้นมา The Moon แล้วก็ The Hermit โอเคค่ะ ช่วงแรกของการง้อเนาะ ดีหมดค่ะ อะไรก็ดี อาจจะพาคุณไปกินไปดื่มไปเที่ยวนะคะ พาไปพบปะเพื่อนฝูงนะ พาคุณเข้าไปในชีวิตสังคมของเขา ทำยังไงก็ตามให้คุณมั่นใจ ก็ทำได้อยู่สักระยะหนึ่งแหละนะคะ แล้วก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม เพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่อาจจะเปลี่ยนยาก ความเป็นตัวตนของเขาอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคาดหวังแค่มีเขาอยู่ในชีวิตอ่ะ คบกันไปคุยกันไปชิลๆสบายๆแบบเพื่อนน่ะโอเคนะ แต่พอคุณคาดหวังในเรื่องความสัมพันธ์ที่ดูจริงจัง หรือความสม่ำเสมอจากเขาอ่ะ คุณอาจจะผิดหวัง เพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่เหมือนรักตัวเองอ่ะ เอาความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้ง แล้วก็รักอิสระ แล้วก็ทำตามใจตัวเอง อ่ะ อยากใส่ใจก็ใส่ใจ ไม่อยากใส่ใจก็ไม่อยากใส่ใจ ชิลเกินนะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้Natchaด้วยนะ ขอบคุณค่ะ